อ้าว อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญนะครับ ที่ข้างอบตทุ่งหลวงจ้านะครับ มาชิมฝีมือน้องซ้ายนะครับ บอกจะทำกับแก้มแซ่บๆให้ชิมนะครับก็เลยตามมาจากเรื่องกับแก้มขอให้บอกนะครับ อันนี้เป็น ข้อไก่ทอดจ้าแซ่บๆนะครับพี่น้อง อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ เพราะว่า เมื่อนี้แบบว่า มันเหมือนจะหนาวหนาวนะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นประมาณยี่สิบองศานะคิดว่านะสิบเก้ายี่สิบนี่แหละเพราะว่ารู้สึกหนาวเนาะบ่มีลมนะครับ แต่ว่ามันเย็นเนี่ยเสียงเริ่มคัดจมูกแล้วเนี่ยเออนะครับ แต่อากาศดีนะ อากาศดีกว่าในเมืองหลายนะครับนี่ออกจากพลพิสัยมาอยู่พลพิสัยยังยังไม่เย็นยังไม่ค่อยปานไหนนะครับ แต่ว่าอยู่นี่อากาศเย็นนะครับนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกับแก้มอย่างอื่นมาอีกนะครับนะ นี่อีกหนึ่งเมนูเด็ดนะครับ จะเป็น ผัดหมูกรอบนะครับ พี่น้องนี่มีผักรวมเนาะแซ่บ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 นะครับ อ่ะหรือว่าอยากกินอย่างก็สั่งได้นะครับ เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งนะครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญนะครับ ข้างอบต ทุ่งหลวงนะครับ พี่น้องนี่นะครับ แซ่บแซ่บอันนี้ก็ นี่แซ่บแซ่บแซ่บเมื่อกี้ชิมไปแล้วชิมไปแล้วกับ โอ้เห็นฟองเห็นฟอง เมื่อกี้ก็ชิมไปแล้ว กับ เอ็นข้อไก่ทอดนะครับข้อไก่ทอดอ่า นี่ข้อไก่ทอดเอา จิ้มจิ้มจิ้มจะชิ้นใหญ่ อ่ะ อืม เด็ดเด็ดเด็ด หอมหอมกรอบกรอบ เดี๋ยวชิมอันนึงถึงรู้เรื่อง หมูกรอบหมูกรอบ มามามานั่งเลยมาอืมอืม อืม อืม เข้มข้น กินเป็นกับก็ได้แก้มก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คำแรกกินเป็นกับแก้ม อืม เริ่มจะมืดแล้วพี่น้องบรรยากาศดีดี อากาศกำลังเย็นนะครับอืม บรรยากาศเหมาะเลยจิบเบาๆนะครับ ตามมาเด้อตามมาเด้อ อืมเดี๋ยวกับเจ้าของร้าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม เราเรียกแต่น้องแซมที่จริงชื่อชื่ออย่างก่อนน้อง
พี่สัมครับ
สำนะครับน้องสำเนาะแต่ว่าก็อ่าเรียกน้องแซมเนาะน้องสำ
ครับ ครับ
น้องสำไม่คุ้นเรียกน้องแซมแล้วก็
อยู่เมืองนอกก็
เออเป็นแซมไปเลยใช่เออใช่ไหมเพราะสะกดแบบนั้น
เรียกแซม แซมอัตโนมัติ ครับ
S A M เนาะ
ครับ
ประมาณนั้นเอาเอาเอานี่ถือว่าเป็นช่วงน้องเขาได้รีแลกซ์นะเพราะว่าน้องบอกว่าเดี๋ยวมาเมื่อหน้าเดี๋ยวจะ โชว์ฝีมือเห็ดกับแก้มให้กินนะครับก็เลยอามานั่งกันชิวๆเนาะสบายๆนะครับแวะผ่านไปผ่านมากันมาอุดหนุนได้นะครับน้องเปิดทุกวันเนาะ
ครับใช่ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งอ่า
ครับ ครับเย็นๆก็มีกับแกล้มครับผม
เย็นๆมีกับแก้มมาได้เลยเพื่อผ่านมา
ครับ บรรยากาศดี
เออแรงๆเนี่ยจะหน่อยเนี่ยครับมามากับแก้มก็ได้สั่งได้นะครับนอกเหนือจากเมนูอ่ะมาได้ตลอดฝากไปด้วยนะจ๊ะนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญจ้าที่ข้างอบตทุ่งหลวงนะครับขอบคุณนะครับอ่า มาสวัสดีครับ อืมอันนี้เป็นหมูลวกนะเมนูพิเศษนะครับมีรสหมูผ่านพอดีนะครับก็เลย จัดเลยนะครับอ้าวหมูลวกหมูมะนาวแซ่บๆอืม นี่มีคะน้าแก้มพอดีกรอบๆนะครับ อืมอากาศกำลังเย็นสบาย อืม โอ้เพลงกระมวลพี่น้องเอานี่ อืม อืม
นี่หมูมะนาวขาดได้นี่
อ๋อมามาตกแต่งให้สวยงามนะเจียมแจ่วแจ่ว
พอดีเลยรีวิวร้านเรือสำราญวันหลังพวกมาจะเอาแบบนี้จานใหญ่ๆจานละครึ่งโล
อืมเด็ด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  อืม เป็นครึ่งโล ช่วงนี้เดินสายครับเดินสายมีงานบุญงานดองอีกแล้วนะครับนี่เพิ่นออกรถใหม่นะครับแล้วก็ฉลองรถใหม่นะครับที่ นี่ ไพศาลการยางนะครับโอ้ยมันพอเห็นหมู อ่าหมูหันหมูหันนะนี่หมูหันนะครับ เออหมูหันกรอบๆเลยนะครับนี่
กูไม่เห็นนาทีแน่
ชูเวฟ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  สุกแล้วสุกแล้วมาได้เลยนี่
เจ้าพี่
อ้าวพร้อมแล้วจ้าหมูหันนะหมูหันมานี่ มือสันวันดีจ้าเพิ่นถอยรถใหม่นะครับวันนี้มาเราได้มากิน อยู่ที่ไพศาลการยางนะครับนี่มามามา หมูหันหมูหันช่วงนี้โอ้ได้กินได้ เมื่อนั้นได้กินอีแคร์ได้กินหมูหันนี่สองสามรอบช่วงนี้ ดวงดีดวงดีเฮงเฮงมืออื่นก็สิถือเลขนำนะครับมืออื่นอืมจ้า นี่หมูน้อยหมูน้อยกรอบๆเลยนะครับกรอบ
หัวเอฟซียังยิ้มกันเขาอยู่เลย
ๆอ่า
คือเชฟแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมา
สุดยอดสุดยอด
ย่องเซ่ครับ
มืออาชีพมืออาชีพ สูตรหมูย่างเมืองตรังนะครับนี่กรอบๆ
เอามือ
แปลกกันจัง
เออ
มีลงเอามือเอามือตรงตังท่าเออ
อ๋อนี่พอกระดูกมันอ่อนมันปึ๊บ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 ได้เลย
ว่าถ้าเขาสับนี่มันเต้นเนี่ย
อ่า เพลงกระมวลโอ้ยหมูย่างกระหอมเนี่ย
เป็นตะหวานเลยวะ
อ้าว
มือกลมแล้วตบหลังมีดเอาแฮก
ป๊อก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  เออ
ว่าดีเที่ยไม่ความการ
นี่
เชียบ
เชฟใหญ่เชฟใหญ่
โอ้สุกเลยวะ
อ้าวสุกแล้วสุกแล้วเด็ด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 
นั่งประกอบกันในแต่ว่าก็สุกอยู่
เดี๋ยวให้นัดเปิดหายพี่ถือไล่สด
<laughs>
นัดเปิด
นี่เครื่องเสียงเครื่องเสียงเสียงดีนะเนี่ย สมาชิกนะครับสมาชิก
เออแค่นี้แค่
เฮ็ดคือไว้มั่วนี่ไหม
ตั้งเสร็จเลยนะเจ้า
สั่งเจอเลยก่อนสั่ง
นี่ต้องเอาไปตองมาฮองนะครับตามสูตรนะครับตามสูตรเป๊ะๆ อ่ะสับสับสับจั๊วจั๊วจั๊ว หน้า หมูหันนะครับสูตรหมูย่างเมืองตรังนะครับพิเศษเลย
เปิดเพลงเพื่อชีวิต
อ่ะสูตรนี้น้ำจิ้มไม่ต้องนะครับนี่ มามามา หมูย่างหมูย่างสูตรหมูย่างเมืองตรังหมูหันอืม
ยอดมีดเขามาในเคียงหน่อยเด้อ
อืมหนังกรอบๆ ครับครับชอบผ่านเลยผ่านเลย สุดยอดสุดยอด
แนวใจเนี่ย ตอนแม่หาวะ เวลาสามีแบบ
จะบ่เฮ็ดให้
ก็หาหา
ใจ
ก็รู้
จะรักษาไว้แบบนี้และจะฮักเจ้าเรื่อย
แซ่บแซ่บ
อืมหมูลอยมันเนื้อนุ่ม หอม
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บ
อ่ะ
กินตีนดิ
จำเอาไว้
ลูกชายตัวนี้ เราดังเนี่ย
ใจลง
ดังเลยเราแล้วก็หลานเนี่ย
อ้าวตา
ภาษีมูลค่าเพิ่ม ว่าไปยัง
แม่เลยค่ะ แม่เพิ่น
อืม
แขกแขกกูไม่เกือบเลยกระโดดเอาทีมนี้นะ หมาหน่อยที่กินมันติดก่อนนะ
แม่กับพ่อก็กินค่ะ
ฮะ
ตากับยาย
เพื่อนเย็นต่อยังไง
จ้าอาหารว่างจ้าหน้าหนาวแบบนี้นะคะต้องหมูกระทะเบาๆจ้า เน้นแต่หมูนะจ้าไม่เอามันจ้าเรากลัวอ้วน อืมนะครับมีไข่ต้มด้วยนะครับนี่ จงน้ำจิ้มอันนี้ชุดผักชุดผักนะ
อ่ะอ่ะ
อืมนะครับ
กินไหมอย่างละตาว่า เอ้าเขาไปเจ้า บ่เด้อเดี๋ยวใส่อะ
อืมนี่
อันนี้ใส่ไม่ดู ปลาปลา
นี่ตำมาม่าจ้าแซ่บๆจ้า
ทำกับธัญเรศเป็นอะไรกันเนี่ย
อืม
ความรู้ ฮะ